สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวญี่ปุ่น หลังสุภโชค สารชาติ ยิง 2 นัดติดต่อกัน ในนัดที่ฟุกุโอกะ เปิดบ้านเอาชนะซัปโปโรไป 2-1 ในศึกเจลีกฤดูกาล 2023 การแข่งขันฟุตบอลเจลีก 1 ญี่ปุ่น ฤดูกาล 2023 นัดที่ 20 อวิสปา ฟุกุโอกะ ทีมอันดับ 12 ของตาราง เปิดเบสเดนกิสเตเดียม รับการมาเยือนของคอนซาโดเล ซัปโปโร ทีมอันดับ 8 ของตาราง ผลการแข่งขันปรากฏว่า ทีมเจ้าบ้านเป็นฝ่ายแซงเอาชนะไป 2-1 โดยได้ประตูจาก 2 ตัวสำรอง เวลลิงตัน ในนาทีที่ 66 และมาซาโตะ ยูซาวะ ในนาทีที่ 68 ส่วนคอนซาโดเล ซัปโปโร ยิงประตูขึ้นนำไปก่อนจากสุภโชค สารชาติ ในนาทีที่ 31 ซึ่งเป็นประตูที่ 3 ในเจลีกฤดูกาลนี้ของเจ้าตัวด้วย ก่อนจะโดนเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 81 จากชัยชนะในนัดนี้ทำให้อวิสปา ฟุกุโอกะ มีเพิ่มเป็น 26 คะแนน ด้านคอนซาโดเล ซัปโปโร มี 27 คะแนนเท่าเดิมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่น หลังสุภโชค สารชาติ ยิง 2 นัดติดต่อกัน ในนัดที่ฟุกุโอกะ เปิดบ้านเอาชนะซัปโปโรไป 2-1 ในศึกเจลีกฤดูกาล 2023 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวญี่ปุ่นท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สุภโชคเล่นดีมาก เขาเล่นดีที่สุดตั้งแต่มาอยู่ที่ญี่ปุ่นทำให้ฉันนึกถึงยุครุ่งเรืองของชนาธิปมุมมองท่านต่อมาครับ วันนี้ลูกยิงของสุภโชคมันเจ๋งดีนะ มันดูคล้ายๆกับลูกยิงของโอกาชิวะเลย ลูกยิงของสุภโชคตอนที่พบกับโชนันก็เจ๋งเช่นกัน คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า มีอะไรดีบ้างสำหรับเกมในวันนี้ นอกจากลูกยิงของสุภโชค ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สุภโชคเล่นดีมากเลยในวันนี้ รู้สึกเสียดายที่เขาไม่ได้เป็นฮีโร่ ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่าทำไมถึงไม่ให้สุภโชคและคิมกุนฮีลงเล่นด้วยกันล่ะ สุภโชคถือว่ามีเซนส์ในการทำประตูมากที่สุดในตอนนี้ คอมเมนต์ท่านมาครับ สุภโชค ทำผลงานได้ดีในช่วงครึ่งแรก แต่ในช่วงครึ่งหลัง ดูเหมือนว่าเขาจะหายหน้าไป ความท้าทายก็คือว่าการที่สามารถเล่นได้ดีในช่วงครึ่งแรก ไปจนจบเกมการแข่งขัน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ฉันอยากให้สุภโชคและคิมกุนฮีลงเล่นด้วยกัน มุมมองท่านต่อมาครับ พลิกกลับมาพ่ายแพ้ พวกคุณทำอย่างเต็มที่แล้ว และไม่ยอมแพ้จนถึงที่สุด สุภโชคยอดเยี่ยมเลย ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ถ้าหากไม่มีโคกาชิวะแล้ว ก็ไม่มีทางหนีไปไหนได้เลย พวกเราไม่มีทางเลือก ต้องเพิ่มผู้เล่นที่มีรูปร่างสูงใหญ่ โคมาอิ สุภโชค อาซาโนะ ถือว่ายังตัวเล็กเกินไป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สุภโชค เป็นผู้เล่นที่เก่งเลยทีเดียว มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า สามารถกล่าวได้ว่า สุภโชค คือทรัพย์สมบัติของประเทศไทย คอมเมนต์ท่านมาครับ การยืนตำแหน่ง และการสัมผัสบอลของสุภโชค ทำให้ผมนึกถึงชนาธิป แต่การจ่ายบอลในระยะกลางยังคงเป็นปัญหา ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ขอแสดงความคิดเห็นเหมือนเดิม2นัดติดต่อกัน มันเกี่ยวกับการที่ไม่สามารถยิงประตูขึ้นนำได้ 2-0 เกมที่พบกับโกเบ ก็จบลงด้วยผลเสมอ แต่ในเกมที่พบกับฟุกุโอกะนั้นแย่มาก เสียประตูติดต่อกัน มันเกิดจากปัญหาใหญ่ในเกมรับ ในสถานการณ์เช่นนี้ การยิงประตูของสุภโชค2นัดติดต่อกัน ถือเป็นสัญญาณที่สดใส มุมมองท่านต่อมาครับ สุภโชค หาพื้นที่ในการเล่นได้ดีกว่าชนะ คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ชนะกล่าว ขอฝากสุภโชคด้วยนะครับ สุภโชค ยิงประตู2นัดติดต่อกัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มีการจุดดอกไม้ไฟในซัปโปโร เพื่อเฉลิมฉลองการยิงประตูของสุภโชค ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า สุภโชคทำงานทันที หลังจากที่ได้ยินคำพูดของชนะ คอมเมนต์ท่านมาครับ สุภโชค เป็นนักเตะที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียว เขามีการปรับปรุงการจ่ายบอลในระยะสั้นได้แม่นยำขึ้น ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า สุภโชคคุณทำได้ อีกไม่ช้าจะเป็นตาของอาซาโนะและกิมคุนฮีบ้าง มุมมองท่านต่อมาครับ สุภโชค มีการจ่ายบอลที่หละหลวมและสั้นเกินไปหน่อย ชาวญี่ปุ่นท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า สุภโชคแห่งซัปโปโร ยิงประตู 2 นัดติดต่อกันแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ สุภโชค ยิงประตู 2 นัดติดต่อกัน การทะลุทะลวงของนากามุระน่าทึ่งมาก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า สุภโชค คือชนาธิปเวอร์ชั่นอัปเดต และคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นท่านสุดท้ายครับ จบครึ่งแรกด้วยสกอร์ ฟุกุโอกะ 0-1 ซัปโปโร สุภโชคยิงประตูได้ จากการที่นากามุระ เลี้ยงบอลทะลุทะลวง แล้วจ่ายบอลตัดหลังเข้ามา โดนกองหลังของฟุกุโอกะ และกระฉอกเข้าทางของสุภโชค มีโอกาสในการทำประตูเพียงไม่กี่ครั้งในช่วงครึ่งแรก แต่การยิงได้1ประตู ก็ถือว่าเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ แม้จะอยู่ท่ามกลางสายฝน และอุณหภูมิสูง ซึ่งเป็นสภาวะที่สร้างความเครียดให้กับผู้เล่นได้ แต่พวกเขาก็สามารถเล่นเกมรุกได้ จนกระทั่งจบครึ่งแรก ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit J-League ลีกฟุตบอลอาชีพแห่งประเทศญี่ปุ่น and Owners ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่น หลังสุภโชค สารชาติ ยิงประตู 2 นัดติดต่อกัน ในนัดที่ฟุกุโอกะ เปิดบ้านเอาชนะซัปโปโรไป 2-1 ในศึกเจลีกฤดูกาล 2023 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผม Ej Comment ต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ